ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตานะครับเนาะหลังจากมาแต่วัดปู่เททองแล้วครับกับพ่อดีเลยครับกับมาพ่อกับเสี่ยจวนเพิ่นเพิ่นจะมาให้แนวทาง เอฟ ซี ครับก็มาติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันครับงวดที่แล้วนะครับเนาะเสี่ยจวนเพิ่งวิ่งเก็ตเข่าโตเดียวโคเลยครับเข่าทั้งบนทั้งล่างครับงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ท่านใดที่รอตัวเลขของเสี่ยจวนเพิ่นก็ติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ อ่าสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับเอฟ
บอ่าเสี่ยจวนครับ
ซีครับ
สวัสดีครับ
เอ่ออ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม ครับ
ค่ะ
คิดถึงจึงมาบอก
โอ
ค่ะ
ว่า
้ครับผู้ใดเป็น
<laughs>
<laughs>
ผู้ใด เอฟ ซี เสี่ยจวนเพิ่นก็ได้มาแล้วครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของทางช่องเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับผม
มาด่วนเลยยิ้ม
เพราะว่างวดที่ผ่านมาวิ่งเจ็ดเขาเน้นๆเลยครับ
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
โอ้ยเนี่ยฝากได้เขาจะถามดิ
ครับผม
เขาจะถามว่าเสียจะวิ่งตัวไหนเนาะเอ่อวิ่งเจ็ดล่ะครับมาหนึ่งตัวเดียวเลย
ครับผม
ที่ว่าหลักศูนย์ผมหลักศูนย์ผมเอาแต่ศูนย์สี่ขึ้นไปฮอดศูนย์เก้าโอ้
ครับ
มันออกศูนย์สาม
<laughs>
ว่ามันจะเป็นศูนย์อยู่แล้วซื้อมาคอยนะเพิ่นว่าห้าสิบบาท
ครับผม
แล้วตีแปดห้าศูนย์ผมก็เลยซื้อลงไป เอ่อสี่ศูนย์แล้วก็หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์จังซี่นะ
ครับผม
แล้วก็กลับหมดจังซี่นะ
โอ
มัน้บ่มีศูนย์สามซะ
ครับ
เรียกเป็นแปดไปยังซั่น
เสี่ยโชคหมานบ่ครับงวดเมื่อกี้นี่
มันก็ได้แน่อยู่ดิ
ครับผม
กำไรอยู่อ่าแสนกว่าบาท้
โอ ครับก็ดีใจนำกับเสี่ยเพิ่นเนาะครับเนาะ
ได้หน่อยนึงดอก
ครับ
ได้แสนกว่าบาทก็มีเจ็ดล่ะครับ
ครับ โอ้ วิ่งเจ็ดนะครับแม่นครับ
เออกับได้ความฝันกับมันว่าเอ่อเขามีตัวละสองแสนบนล่างเจ็ดบนล่างตัวละสองแสน
ครับผม ครับ
ก็เลยได้หกแสน
โอ้
นั่นล่ะ
ครับผม
แล้วหักทุนหักกำไรเอาแล้วก็แล้วแสนกว่าบาท
ครับ
อืมก็ยังใครอยู่ วันนี้ก็บ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นผิดหวังดอก
ครับ งวดนี้เนาะครับเนาะ
อืม ฝันอีกแล้วล่ะ
เสี่ยฝันอีกแล้วครับอ๋อ
ฝันแล้ว
เอฟ ซี
แล้วฝันตัวนั้นก็จะมาบอกก่อนตัวนั้นล่ะ
ครับผม
เออฝันจะได้บอกให้ฟังก่อนเนาะจะเหลืออีกหลายมื้อวันนี้วันที่ยี่สิบเป็นบ่
ครับ วันที่ยี่สิบครับ
เออที่ยี่สิบแล้วมาธุระเลยลวงมาบอก
ครับ ก็
อ่าฝันว่า ไปเอียงบุละไปกับหมู่กับพวก ไปพอ เออเขามีลูกอ่าหมู่หมู่พวกน่ะเขามีลูกลูกน้อยอยู่สามคน
ครับผม ครับผม
เออลูกเขามีลูกแฝดอยู่สามคนแหมลูกเขาน่ะ
อืม
บัดนี้เขาอันญาติเกิดกันเหรียญห้านี่ไหมครับก็เหรียญห้ากันน่ะสามคนเด็กน้อยสามคนน่ะผู้ชาย
ครับ เด็กเด็กน้อยสามคน
เออเออญาติก็เหรียญห้ากันน่ะให้ตีกันแซวซะแหมเด็กน้อยเนาะ
ครับผม
อันว่าของกูแล้วก็ว่าของกูจังซี่แหม
เออ
เงินเหรียญห้าสมัยเก่าเก้าเหลี่ยมพุ่นเด้
สมัยเก่าเก้าเหลี่ยม
เออ
อืม
เงินเหรียญห้าเขาเรียกว่ามันต้องมีห้า
ต้องมีห้า
เออ
อ้าว ครับ
เออเด็กน้อยสามคนนั่นล่ะก็ตีเท่านั้นล่ะผมตีง่ายนึงแหม
ครับ
ก็ไปบ้านพวกว่าเด็กน้อยให้เอาเงินแย่งกันนะตีกันผู้ชาย
ครับผม
ตีกันว่าผู้ใดก็ว่าเงินเจ้าของมีเงินเหรียญเดียวนะครับ
ครับ
แย่งกันมาอีกแล้วห้า
ห้ามาอีกแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นคิดว่าที่เป็นสามหาซะ
สามห้าบ่ครับ
เออเอาเอาง่ายๆซะเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องซื้อหลายตัวเอาสามหาเท่านั้นล่ะ
สามห้าตัวนั้น โอ้ย ตีให้ง่ายๆเลยครับ
เออมันได้หน่อยสามคนดิ
ครับ
สามกับหามีแน่นอนล่ะ
ครับผม
อืมฝันอะไรก็บอกยังสั้นอ่ะเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม ฝันจั่งใดเสี่ยเพิ่นก็บอกจั่งซั้นครับ
เออผมซื้อแล้วก็ซื้อแบบนั้นถือก็ว่าถือบ่ถือก็ว่าบ่ถือกันบ่ล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาเอาเอาไปเป็นน้ำจิ้มก้อนตัวนี้
เอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อน
แม่นหากับสาม
ห้ากับสามเนาะครับเนาะ
หาจับไว้เลยนะครับกับไอ้เพิ่มอีกตัวนึงเป็นหาเก้าซะหามันอ่านหามันดังเนาะ
ห้าเก้าห้าเก้าเนาะครับเนาะ
เออเอาเท่านั้นละ
ครับผม
ให้เขาเจ้าหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนจังซี่แน่หาหาเขาเจ้าขอนะ
ครับผม
หามันเต็มเนาะ
ครับ
หามันปั่นไปเรื่อยๆหามันตกครับมันกล่องสลากออกมาตกคุยลุยลงมาสิถือ
ครับ <laughs> ครับ
ไอ้ที่เขาเจ้าของกันว่าล่ะ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ เอฟ ซี เด้อนี่ เสี่ยจวนเพิ่นแวะเข้ามา ขนาดเพิ่นยากๆเพิ่นแวะเข้ามาแต่หัวไข่เลยครับ
แม่น เออ
คือเพิ่นฝันปึ๊บเพิ่นก็มาปั๊บเลยครับ
ฝันอะไรก็มาบอกจังซั่นเลย
ครับ
ฮอดมื้อก็สิฝันอีกก็สิได้มาบอกอีกคือเก่า
โอ้ย ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญทั้งช่องพร้อม ถือว่าเป็นบุญทั้ง เอฟ ซี พร้อมที่เสี่ยเพิ่นมาแบ่งปันให้
แม่นบ่แพงจักเที่ยครับผมผมบ่แพงเลย
ครับเสี่ย ครับ
อยากให้ได้หมดเลยผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของช่องแตงโมช่องนัชชาเนาะของน้องหญิงหรือของยิมนี่เนาะ
ครับ ครับผม
ก็ให้ถือเลขสร้างวัดนี่
อืม ครับผม สาธุสาธุครับ
ให้เราลองรวยๆซะ
ครับ
ผู้ใดได้เบิ่งเอ่อช่องนี้เนาะ
เมนูนี่จัดใส่สงกรานต์ได้ตัวนี้เสี่ยนี่
ได้เลยครับได้เลยเพราะว่าวันที่หนึ่งนี่
โอ้ ครับ
หนึ่งเมษายนนี่
วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
เออก็ก็มีห้าละห้าสามสามห้าห้าเก้าเก้าห้าเท่านั้นล่ะ
ครับ อา
ก็ก็ยังให้ซื้อได้ห้าเก้าละแต่
งวด โอ
เดี๋ยวกั้นไว้น้ำเนาะ
ครับผม
เท่านั้นล่ะหาหามันถือกันนะ
โอ้ ครับ คันแม่น คันแม่นเน้นให้เน้นเน้นๆก่อนไปหยิบสลากกินแบ่งไว้ก่อนนี่คือห้าเก้า
บอกอะสามห้าซะ
สามห้าเนาะครับเนาะ
เออเอาสามห้าซะ
ครับ อืม
เอาสามห้าตัวเน้นเลย
เน้นคือสามห้านะครับ
แต่เพราะได้มาสามคนเนี่ยมันแยกเขาตีกันแม่
ครับ
เดี๋ยวมามันผู้ชายเนาะมันมึนเนาะมันตีกัน
ครับผม เออ
เออแย่งเงินกันแล้วมันเฮ็ดอีหยังกันนั่นดอกเรียกว่าจังซี่
ครับ
อันเขาได้ลูกแฝดสามคนมาแต่ว่าแย่งเงินเหรียญกันเหรียญหาเก้าเหรียญสมัยเก่า
โอ้ ครับผม
พ่อเขาเอามาให้เรียน
ครับ
แล้วแล้วตีเหรียญห้าน่ะมันเป็นเก้าเหลี่ยม
เก้าเหลี่ยม
เออมันเลยเขาเลยตีว่าไปหาเก้านำเออแล้วล็อกไปหมดแล้วเด้
เป็นห้าเก้าโอ้ครับผม เหรียญห้าเก้าเหลี่ยม
บ่ให้มันพลาดเลย
ครับ
จังได๋ก็ถูกแล้วเนาะจังซี่เนาะ
ครับถูกแล้วครับ
อันฝันจังซี่บ่บ่พลาดล่ะไปพิจารณาเบิ่งผู้อั่นหาเห็นลอตเตอรี่เนาะ
ครับผม
หาเห็นลอตเตอรี่อยู่เอ่อย่างมาขายก็ซื้อจับไปซะห้าเก้าห้าสาม
ครับ
สามห้ามื้อ
ครับ อันนี้เป็นแนว
หาเป็นจั่งบุญเนาะ
ครับ โอ้ย ก็ถือว่าเป็นบุญทางช่องพร้อม ครับที่ได้ทำคลิปเสี่ยเพิ่น
อืม
คันเลาฝันเลามาปั๊บโลดเดะแตงโม
มาเลยมาเลย
เสี่ยเออ ครับ
อันอันผมอันผมไปว่าสิมาเอาอย่างผมลืมแหม
ครับ เพิ่นย้านเพิ่นลืม เพิ่นก็คิดนำ เอฟ ซี คือกัน
เอออยากให้มันถูกเว้ย
ครับ
อย่ามันอยากให้มันถูกแล้วอย่ามันบ่แพงหลายซะเลขนี่บ่แพงจักเม็ดบ่บ่
<laughs> ครับ
บ่ให้ได้ใส่ซองมาขายนี่บ่บ่เอาให้ซื่อๆแจกซื่อๆย้านแต่คนบ่ซื้อนำเท่านั้น
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> จะบ่แพงหลายอันนี้บ่แม่นบ่แม่นเงินเฮาเนาะเงินเจ้ามือเนาะให้เฮาสามห้าตัวเดียวเลย
ครับ ครับ เน้น ๆ ไปเลย <laughs>
เออ คันวิ่งเนี่ยบัดนี้เขาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
วิ่งบัดนี้คัน เอฟ ซี เพิ่นมักโอ้
เออถ้ามันถามอีกเขาสิว่าจั่งใดล่ะบัด
ครับเสี่ยจวนนี่เพิ่นมักตัวใด เพิ่นสิถามว่าเนี่ย เพิ่นเน้นตัวใดจะว่าเด้อ
เออระหว่างสามกับห้านี่โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะหาใน เอฟ ซี
คัน
คือมักหมดทั้งสองตัวเนาะ
เออเอาทั้งสองตัวเลยไหมครับ
คือสิวิ่งสามกับห้าให้มันถูกเป๊ะเลย
เออ วิ่งสามกับห้าไปเลยครับเนาะเออ
เออเอาซั่นน่ะเออแม่เออหามันวิ่งมาหามัน
<laughs> ครับ ครับ
ออกสามห้าพร้อมมันก็สิถือทั้งสองตัวเลยเห็นบ่
ครับผม
นี่ไงวิ่งแต่ผมมักถึงสามกับห้าเลยเรียกว่าผู้ชายสามคน
ครับ
อ่าตีกันแย่งเงินเหรียญห้ากัน
ครับ
เอาไปเล่นน้ำหมู่ก็ไปได้ลูกฝาแฝดว่าซั่นเพิ่นว่าแฝดสามพุ่นน่ะ
ครับ โอ้
นี่ล่ะ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
ครับ
เพิ่นก็สิตีเลขเป็นอยู่ก็ผมอยู่ห่าลางคนก็ได้
ครับ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะครับ
เออพิจารณาเอา
ครับ
อันนี้ว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้น
ครับผม
คือว่าถ้าเห็นแล้วจับไว้ก่อนหามันถูกเนาะ
ครับ
คนก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดแต่ผมจะผมจะบอกถูกเป๊ะๆโลดล่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนผมก็ว่าผมฝันว่าผมได้วิ่งเจ็ดแม่นบ่
ครับผม
วิ่งเจ็ดตัวละ สองแสน ผมก็จักผลมันเป็นจั่งใดผมก็เว้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มือมืออั่น
อืม
ถ่ายทอดสดเนาะ
ครับ เทิงถ่ายทอดสด เทิงถ่ายสอดไอ้คลิปธรรมดาครับ ก็ไปเบิ่งคลิปได้ครับผม
เออๆก็ที่ธรรมดาก็มีแม่นบ่
ครับมีครับ ต้นวิ่งทีละครับ
ค่ะมีคลิปสั้นให้อยู่ค่ะพี่น้องเอฟ
มีคลิปสั้นให้พร้อม
ซีเฮา
เอออย่างเขาจะบ่รู้จักสิว่าผมตั๋วจังซี้นะ
ครับผม ครับ มีคลิปด้วยครับ เข้าเบิ่งคลิปของยิ้มกับแตงโม
เออคิดว่าเออเออๆๆนั่นล่ะผมเลยว่างวดนี้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งอีก
ครับกับน้องหญิงครับผม ครับ
สามกับห้าผมแยกไว้มันน้ำหนักส่ำกันแหม
เอฟ ซี ก็เขียนมาถามหลาย โอ้ย เพิ่นบ่กล้าโทรรบกวนเสี่ยเพิ่น นอกจากเพิ่นสิมา เพิ่นได้ตัวดี เพิ่นฝันดี เพิ่นก็สิมาดอก ก็ตอบเอฟ
อืมๆเออตอบจั่งซั้นล่ะเพราะว่า
ซี เพิ่นซี้นะครับ ครับผม
ผมก็เฮ็ดงานเนาะ
ครับเพิ่นก็ยากครับผม
เออ อันใดผมก็บอกว่าบอกเราผมก็มีเวลาอันหน่อยๆนึงแค่ให้ เอฟ ซี นี่แหละ
ครับผม
เออฮู้จักซ้ำพร้อมกันแล้วบ่มีส่วนตัวให้ไว้เป็นพิเศษ
ครับบ่มีส่วนตัวเด้อครับเด้อเสี่ยเพิ่นบ่มีส่วนตัว
อืมให้
ได้ก็ได้พร้อมกัน
ได้พร้อมกันฮู้จักพร้อมกัน
ครับผม ครับผม
ให้ติดตามช่องอ่ายิ้มครับแตงโมครับนัชชาของน้องหญิงเนาะครับเนาะ
ครับผม
เออบ่ท่านสิบ่พลาดบ่ผิดหวังเลยดิ
ครับผม เพราะว่าเจาะช็อตเด็ดให้เลยครับ
เออ เออบ่ปันนั้นผมจะมาบอกคือเก่า
ครับ ครับผม
บ่อำถือก็ถือคือกัน
ครับ
เออเมื่อวันนี้น่ะผมก็ซื้อหลักศูนย์แต่ผมบ่ฮอดศูนย์สามซื่อๆเออผมเอาหลักศูนย์มาเลยแต่ผมเอาศูนย์สามกับศูนย์สอง
ครับโอ๊ย น่าเสียดายนะครับ ครับ แต่ว่าผู้ใดมักสายวิ่งคือเข้าเต็มๆเลยครับ
แม่นวิ่งนี่บ่ใครพลาดจักเทื่อแหม
ครับ ครับผม
ว่ามันวิ่งว่ามันคือแม่นโพดเขาจะว่ามันได้บ่มันอันใดมันได้อันแต่กองสลากว่าบ่ตั๋วคนบ่เนาะบ่บ่ครับบ่บ่ตั๋วผมบ่ได้ผมได้ความฝันผมนี่ล่ะ
ครับ เสี่ยเพิ่นฝันเอาเด้อครับเด้อ
อืม
ครับผม
บ่มีเลขลับเลขวงนอกวงในอิหยังนำเขาดอก
ครับ
<laughs> เออฝันจั่งใดก็บอกแต่มันแม่นเด้
<laughs> ครับ มันแม่นครับ
มันถูกอีหลี
ครับ อยู่กับเซนส์ไผเซนส์มันเนาะ อั่นเสี่ยครับผม
เออ ฝันจั่งใดมันก็ถูก
ครับ
คือว่าผมฝันอ่าที่ถือเก้าศูนย์ที่ถวายรถปู่นี่เนาะ
ครับผม
คือแม่นโพดฝันว่าไข่แตกอยู่หน้าบ้านเนาะ
อืม ครับผม
แตกเต็มเรือนทั้งอะไรไข่แจกคนอยู่หน้าบ้าน
ครับผม
แล้วคนก็มาฝันเกี่ยวบัดนี้เพิ่นไปคู่ก็ว่าไอ้จะได้ถือเลขบ้านเจ้าแม่นบ่
ครับ
ปู่ว่ามันสิออกบ้านเลขที่เสี่ยจวน
ครับ
บ่ตายเห็นเนาะเก้าศูนย์เนาะ
เออ <laughs>
เงินบ่ ถ้าว่าผมก็ซื้อไว้อยู่ผมสิบ่ถึงหลายปานนั้นดอกงวดนั้นบ่ล่ะ
ครับผม
ผมก็สิถือว่างล้านสองล้านนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวปู่ไปเน้นว่าสิถือหลายก็เลยเออถือไปซื้อรถให้ปู่เลยเลยความหมาย
ครับ ครับผม
เลยได้ซื้อเวลาได้ถือห้าล้านวัน
โอ
มันลงทุนล้านนึง
๊ยครับ <laughs>
<laughs> อยากให้มีอีกนี่
ครับผม
อยากให้มีอีกวันนี้ก็เอาได้เด้อสามห้า
ครับ มาเสี่ยเพิ่น
ให้ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งถ้ามักคือผมก็ยังเอา
ครับ
ถ้าบ่มักก็ปล่อยมันไปเนาะ
ครับ
เออถ้าเอาตัวใหม่หือหือผมฝันได้ผมก็สิมาบอกอีกคือเก่า
ครับ
ผมบ่แพง
ครับผม
เอ่อ เอฟ ซี ทั้งเอ่อบุรีรัมย์ทั้งเอ่ออิหยังหนองกี่บ่เนี่ยเพิ่นก็
ครับผม
เพิ่นก็โทรมาถามอยู่เรื่อยอยู่
ครับผม
เออทั้งสุพรรณทั้งอำเภออิหยังบางปลาม้าเพิ่นก็โทรมาถามผมเพิ่นได้เรียนวินของผมดีอยู่จังซี่นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ภาคใต้เอ่อแถวสตูลแถวอ่าสุราษฎร์พวกเนี่ย
ครับผม
เพิ่นก็ได้นำผมหมดล่ะครับ
ครับ
ได้เยอะแล้วก็ว่าขอบคุณอ่าเสี่ยจวนหลายๆเด้อที่เอ่อ
ที่ให้แนวทาง
เออเนี่ยเออให้แนวทางเพิ่น
ครับผม ครับผม
เพิ่นก็สิเอาหยังให้เขาก็บ่เอาดอก
ครับ
เออเพิ่นก็เลยส่งส่งเอ่อมะขามหวานมาให้กิน้
ครับ โอ ครับผม
เอ่อก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเพิ่นน่ะครับ
ครับผม ครับ
เออวันนี้เราเอาพิจารณาเบิ่งนะครับสามกับห้า
ครับ
ค่ะ
ท่านมักเลยท่านวิ่งเอาเลย
ครับ
ค่ะ
จับคู่ให้ก็มี สามห้า ห้าเก้า
เออ
เท่านั้น เพราะว่าได้เหรียญห้า
แม่นมันก็ เออ
แล้วเก้าเหลี่ยม
เออ
คันมันสามตัวก็สามห้าเก้า
เออเอา
ง่าย ๆ
แล้วที่คิดอายมัน
ครับผม
ไอ้ เอฟ ซี มันพิจารณาเบิ่ง
ครับพิจารณาเบิ่ง
ถ้า ถ้าชอบก็ตาม
ครับ
ชอบต่างก็สวนกันไป
ครับผม
เออเท่านั้นแหละ
ครับ
นางหญิงมีได้ถามบ่
อืมนี่ได้ถามเสี่ยเพิ่นบ่
เออเออ
อ่าครับ
เออก็บอกช่องน้องหญิงให้เขาเบิ่งเออลองซื้อเบิ่งเออ
ครับ ครับ
เฮียจวนว่ามันหามันแม่นเนาะ
ครับ
แล้วก็บ่มีเลขลับเลขวงนอกวงในครับเขาดอก
ครับ
มีเลขฝันเอา
หน่อยนักหน่อยหนาเด้อครับจะได้เบิ่งคลิปเสี่ยจวนเพิ่น
แม่นบ่ได้ง่ายๆครับผมว่านั่นแต่เขาไปขอถ่ายทำอยู่บ้านผมยังบ่ให้เลยครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับ
หลายช่องโพดแต่ผมยังบ่ให้เลย
ครับ
เอ้ยเบิ่งนำกันเบิ่งสิล่ะผมก็มาบ้านน้องสาว
ครับผม ครับ
อันนี้คือสำนักของปู่เอ่อปู่ชีพขาวนั่นเนาะ
ครับ ครับผม สำนักปู่ชีปะขาวครับผม
ปู่ตาปู่ชื่อเออเออ
ครับ
นี่ล่ะก็ของน้องสาว
ครับ
ไอ้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งด้วยครับ
ครับ
ผมก็มีฝากเขานี่ล่ะให้เป็นอัลบั้มชุดพิเศษสำหรับ
ครับ
สงกรานต์นี่นะครับเนาะ
สงกรานต์แม่นบ่ครับหนึ่งเมษาครับผม
เออ เออถ้าได้ซื้อแป้งซื้อยังเป็นท่าแก้มกัน
<laughs> ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆคร
เอาเอากันเนาะ ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับร่ำรวยทุกคนนะครับเอฟ
บเสี่ยครับสวัสดีครับ ครับผมครับผม
ซี ครับครับครับ
ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนเพิ่นให้เด้อครับเด้อเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็คิดนำ เอฟ ซี ครับเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยสามคน เอาเงินเหรียญห้ามาให้เด้อครับเด้อเงินเหรียญห้าเหรียญห้าสมัยเก่า
แย่งกันแย่งกันมันยากกัน
เหรียญห้าสมัยเก่า ครับผม มากะมาญาติกันแม่นบ่เสี่ย
อืมมันยากกันมันเย็นเดียวดิ
ครับมาญาติกัน ครับเหรียญห้าก็เป็นเหรียญเก้าเหลี่ยม
อืม
ครับส่วนตัวเลขเนาะครับเนาะ เสี่ยเพิ่นจับให้ครับ เด็กน้อยสามคนกับเหรียญห้าเสี่ยเพิ่นจับให้สามห้าเด้อครับเด้อ สามห้า เหรียญห้าเป็นเก้าเหลี่ยมอีกคู่หนึ่งเสี่ยเพิ่นจับให้ห้าเก้าครับผมห้าเก้าสามห้าห้าเก้าครับส่วนมักสายวิ่งสายเรียนเนาะครับเนาะผู้ใดจะไปจับเรียนครับเสี่ยเพิ่นก็ให้ เอาสามกับห้านะครับวิ่งห้าวิ่งสามเด้อครับเด้อวิ่งห้ากับวิ่งสามครับผม ครับวิ่งห้าวิ่งสามเนาะครับเนาะกับสายวิ่งครับ เสี่ยจวน เพิ่นก็คิดนำฮอด เอฟ ซี คือกันครับอยากให้ เอฟ ซี ได้ครับเพิ่นฝันปึ๊บเพิ่นก็มาปั๊บนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบุญทั้งช่อง และก็เป็นความโชคดีของ เอฟ ซี ครับสำหรับตัวเลขของเสี่ยจวนก็มีสามห้า ห้าเก้าครับเน้นคือสามห้านะครับเด้อสามห้าครับส่วนสายวิ่งก็ สามกับห้าครับสำหรับคลิปนี้
ครับแล้วครับแล้วก็
ทางช่องก็ขอ เอฟ ซี สุผู้สุคนลำลำรวยๆโชคๆมันๆครับกับตัวเลขของเสี่ยจวนเพิ่นแล้วเนาะชุดต้อนรับสงกรานต์ครับชุดพิเศษชุดต้อนรับสงกรานต์เด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มกันด้วยครับสวัสดีครับ
ให้จ่าย